กราบเนี่ยสวัสดีกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับผมกันเช่นเดิมกันอีกแล้วครับผมกันโน้หนึ่งแห่งการยิงปลาอ่ะวันนี้ทุนห้าร้อยเท่านั้น เดี๋ยวมาลุยกันดีกว่าฮะป่ะ ก็ไม่มีอะไรฮะวันนี้ก็ไม่มีฝูงไม่มีสูตรอะไรนั้นเลยฮะ มีแต่ตัวเปล่าเล่าเปลือยนะครับผมกับ ทุนที่หลักร้อยแต่ใจผมนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียวฮะป่ะ
เจ้าคู่ควร
<laughs> เกี่ยวอะไรด้วยวะ อ่ะเราเลือกเป็นปืนเลเวลห้านะเรียกว่าเป็นปืนชั้นดี เออชั้นดีเลยสำหรับ ทุนเนี่ย ห้าร้อยเออเออเราก็อาจจะแบบ หมดไปเลยอืมโดยที่ เราไม่ได้ยิงอะไรเลยอืมเพราะแม่งไม่ออก <laughs> หรือ
เจ้าคู่ควร
เราจะไปต่อเพราะ อาจจะมีอะไร อย่างเช่นปลาทองให้เราสักตัวหนึ่งก็ยังดีฮะอืมพอละโอ้ยเป็นปืนฟรี
กำเริบปลดปล่อยความพิโรธของเจ้า
เราจะเล่นปืนฟรีห้าสิบนัดนี้ยังไงให้คุ้มฮะอ่า ผมมีคำตอบพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันดีกว่าครับ การยิงอ่ะอ้าว โอ้โหขออนุญาตตัดเลยขออนุญาตตัดเลยแป๊บเดียวฮะ โอเคครับผมกลับมาแล้วครับอ่าวิธีการยิงให้มันคุ้มผมบอกเลยว่าห้าสิบนัดนี้ผมจะไม่ทำให้มันเสียเปล่าฮะ เพราะฉะนั้น ผมจะหาก่อน แน่นอนครับผมหลายคนอาจจะรู้แล้วเพราะนี่คือเป็นเรียกว่าวิธีที่ดีที่สุด สำหรับการยิงนะอืม โอเคเราได้เพิ่มมาอีกเป็นเจ็ดสิบนัดครับอัดนะฮะ เออมานี่แหละ ตอบโจทย์สุดๆครับตัวนี้โอ้โห ดู ดู เป็นไงเราครับเป็นไงเราครับเออเป็นไงเอ้ยเฮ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 ้ยมาอีกป่ะ โอ้อีกนิดก็ไม่ให้
หยุดนะ
ผมบอกแล้วตัวนี้ตอบโจทย์จริงๆเออ ใครไม่ตอบเนี่ยให้ตบเลยฮะอืม ที่เหลือเราก็ลูดไป นี่ฮะ signature ฮะมังกรทองฮะ แต่เรื่องที่มันจะมานี่บอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องง่ายฮะเออมา คูณร้อยโชว์ไป วงสองก็ยังดีเพื่อนโอ้โหเอาวงแรกให้เราเลยเหรอแจ๋วมังกรเอ้ยปลาทองสองร้อยสิบครับเราขึ้นมาแล้วเป็นไงเป็นไงล่ะ โอ้โหผมบอกแล้ว ผมจะทำให้มันคุ้มค่าที่สุดนะไง จริงๆถ้าผมไม่ได้ไอ้ปืนฟรีเข้ามาเนี่ยผมบอกเลยว่าก็ก็ยากเหมือนกันนะ เพราะเราต้องหาอะไรสักอย่างที่เป็นแบบค้อนโอเคเนี่ยค้อน
โอ้ไม่นะ
หรือเป็นมังกรตัวนี้เลยก็ได้ฮะเออ เป็นมังกรที่เราใช้ปืนยิงรัวอัดเข้าไปผมไม่รู้ว่าเรียกมังกรอะไรนะ เออตัวนั้นก็ได้ครับผมจะเป็นไอ้ วอลพาร์ทก็ก็แจ๋วฮะหรือ ก็คือไอ้ไอ้นั่นน่ะอะไรนะดราก้อนวีอะไรน่ะอืม หรือถ้าเป็นปืนฟรีเราก็จะใช้สเต็ปเมื่อกี้เลย ถึงว่าตอบโจทย์มากฮะ ตอนเนี้ยเราต้องโอเค โอเค โอเค ใจนิ่งๆฮะ <laughs> เราต้องใจนิ่งๆฮะ ฮัลโหล welcome ยินดีต้อนรับปลาทุกคนทุกท่านนะ แต่ว่า มีแววเหมือนจะเช้ง เช้ง หรือจะเช้งไหม อืม จริงๆเราเลิกได้ตั้งแต่เมื่อกี้เลยนะ เออ หรือไม่ก็ตอนนี้เราก็สามารถเลิก อ้าว เลิกได้นะ โอ้โห เปลี่ยนเฟสอีกแล้ว อ่ะ ขออนุญาตข้ามแล้วกัน เปลี่ยนสองเฟสเลยเหรอวันเนี้ย หมดยัง โอเค หมดแล้ว โอเคครับ มา อยู่กันใน round two ใช่วะ เฟส <laughs> ยกสามหรือยกสองวะ เออ ไม่รู้ ปล่อย ปล่อยช่างมัน เราไม่สนใจอยู่แล้วฮะ มา เป็น ไอดีปลูนะ เออ ถือว่าเจ๋งแจ๋ว ใครมาจุดเลยวะ ถ้าเสียงอะไรรบกวนขอประทานอภัยด้วยนะ เออ ไปครับ ยิงไปตามสเต็ป
โอ้ไม่นะ
ยิงไปเรื่อยๆฮะ มาเราเพิ่มเบ็ดกันสักนิดนึงแล้วกันครับ
โอ้ไม่นะ
เพิ่มอัตราการหมดให้เร็วขึ้น ยังไง ปืนฟรีอีกรอบปะล่ะ โอ้โห ไม่มา
เข้ายิงเข้าเป้า
เอ๊ะ โอเค โอ้โห ปากกระเป๋าชีวิตอะ มาครับ
หยุดนะ หยุดนะ
เรียกว่าผมเสี่ยงไปเลย แห้งคือแห้งมาเด็ แล้งคือแล้ง หมดคือหมด อ่า มาดิ เราอะใจนักเลงฮะ มาดิ หมดไม่หมด หมดไม่หมดเรา หมดหมด <laughs> หมดหมด หมดไม่หมดเรา หมดไม่หมดเรา มา ปู ปูหน้าเพื่อน ถ้านายมาโคตรหล่อผมบอกเลย
เจ้าคู่ควร
โอ้โห ก็ยังดี ก็ยังดีมาดิ คืนน่ะ รู้จักปะล่ะ รู้จักปะล่ะ ทำไมเสี่ยงวันนี้แล้วจะเสี่ยงวันไหนอะ โอ้โห มาดิ
อายุเพลิงปลดปล่อยความพิโรธของเจ้า
มาดิครับ กี่นัด สามสิบนัด โอเค มึงเอาไปเลย มังกรหนึ่งชุด
พรไร้สิ้นสุดจากองค์ราชา
อืม กู กู รออะไรท่านผู้ชม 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 เฮ้ย สามสิบนัด ว้าว โอ้ สุดสุดสุด โคตรกูน่า โอ้โหสำหรับวันนี้ลากันไปเพียงเท่านี้แล้วกันครับผม ไม่คิดว่าช็อตสุดท้ายมันเอาว่ะ ว่ายังเดือด
金钱看齐，墙上写着“秦香莲的三十二岁了，装个当朝，驸马郎的齐君王啊，满皇上的回二岁了，装个当朝，金钱看齐。